บรรยากาศยามเช้า ตะเว็นกำลังสิขึ้นเด้อจ้าเด้อนะ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้า เอา ตะเว็นกำลังขึ้นเลยจ้านี่ขึ้นแห้งแล้วนี่ กำลังแสงลง เบิ่งวิว บรรยากาศยามเช้า สวัสดีจ้าแพทย์ครับ ทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนพาลงทงลงทาแล้วเด้อจ้าหมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
จ้า มองไม่ หาจนเมื่อยเอแลก็บ่
งานไต่หายัง
แต่ทอหนูเด้อจ้าเด้อ ยังเขา เอาชูยาง แต่ท้องมีคนหนูอยู่ ท่านบ่ล่ะ
ไห
หายพี่พี่มาทางพี่เร็ว
ไห
มาทางพี่
ทางไหน
นี่แหละนี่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 เด้เด้นี่นั่น เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ตัวแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ
หนูซิ่งพี่น้อง
<laughs> หนูจึงตาสวด
เอาคู่มา
พออันไหนเอา
อู้
เล่นอยู่ติ ตัวที่สองเด้อจ้า
ตัวหนึ่ง
อืม ไงมีบ่ล่ะเออน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่อุ้ยสองสามเถานั่นออกหมดอีกแล้วออกไปจอยออกไปทางไหนเนาะลบขึ้นเขามาคือเก่านะสองตัว
เออ
ได้สองตัวเลยเด้อจ้าเด้อว่าแต่เออเออเจ้าเจอเอาเขียดมาเอาหนูมีหยังไ
ตาท่องหนูลอยออกจับเอาไปเลย
<laughs>
โอ้คุกทั้งพี่เลยตัวนี้
ปานนั้นมาขุดหนูดากออกเฮ้ยดากออก
ก็คุดหนูนี่ตัวนี้ มันลอยออกที่นี่
เอา
นะ
บอยยังเอาเบิดแล้วครับหนูนี่เอาเอาให้ตาท่องกับยายเรือ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวแรกแหงหมาตีเท้า
ตัวสอง
ตัวสองตียายมือแต่คุ้มอยู่
เปลี่ยนรุ่นเดียวเลยพี่น้องโตที่สาม
แถวน้องละมูต้นนี่น้อยหนึ่งเนาะโอ้ยที่ได้เท้า
ยังขีดกันหลังกันเลยคือบ่ทันเลย
ท่านบ่
บ่หนูโตเขียดหนูโตเขียด
ตัวหน่อยก็เอาคือเก่า
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย
จับเป็นโคเลย
เป็นครูตัวหน่อยก็เอาคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังเขียดยังอีกตัว เขียดยังอีกตัว
จักเสียดีขาคำบ่
เห็นมันจับแก๊กเด็กคุบน่าก็บ่ทัน
อืม
เออ
ท่านบ่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องแต่พอปนเก้าเด้อมื้อนี้หายหายเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันเลยนั่นท่านบ่
ไห้
มองนี่แหละ
มองนั้นอยู่ว่ามันคุบบ่เห็นนี่มันดูดมาลงมาหมดนี่กดคุบไว้
ตี หาย <laughs> มานมาน
พี่น้อง
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
เกิดแต่สิได้เทละโตพี่น้องเลยโอ้มาเจ็ดหวานไงโอ้จับ
ยังสินอกล่ะ
เอาไว้น้ำผมนะพี่น้องไห้
เครียดนะ
เออ
บ่เห็นมาผีใดเออดีว่า
นี่นะ
เบิ่งที่ละหมูเขียดโอ้ยเนาะบ่มีแห้งเลยพี่น้องเอ้ยตัวหน่อยเอาบดหากเอาคือเก่าเนาะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อมันแห้งมันแหลงเอาพูดเท้าพอบ่ท่านบ่ล่ะ
นั่น
ท่านบ่
นั่นกูบ่เศร้าจักเทื่อค่ะบ่ท่าน
โตเขีย
นอพี่น้อง
หมานหมานตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
เอากูมา นี่ไงเขียด
โอ
ซ้ำแม่นี่ไฟนี่
้แม่ซ้ำนี่แค่แน่เว้ยจะได้เออได้เฮาเนาะพี่น้องแม่งามๆอยู่
เห็นบ่
ใหญ่อยู่
แม่ซ้ำนี่ละมึง
เออเดี๋ยวพอปนแล้วคันแม่ซ้ำนี่
สามโต้ขวบข้อปน
เออ
เออใส่แล้วแหละพี่น้อง
เดี๋ยวได้กะ
เบื้องต้นไร
น้อยๆใหญ่ๆก็หาเอาด้วยเถอะ อืออือ ท่านบ่เถอะ
บ่เห็นอีก
นะหาอีกล่ะ
โอ้เส้นไฟอยู่นี่
ท่านแล้ว มันมัน
โอ้ไวคือเขียด
ท่านบ่
ต้นน้อยๆไอ้
ตัวนี้น้อยก็เอาเออ หาอีก
ขนาดคุบมันน่ะปั่นมือแท้ๆ
อืม
โอ้ยต้น
ตัวใดก็เอาแต่เขียดที่หน้ายังเอาเถอะ
น้อยได้น้อยที่วางผลหลังนึงเองเนาะพี่น้อง
มันมัน โอ้ยเจ้าเฮ็ดหยังทำผุนเถอะ นะ โอ้พูนไปไก่คักเลย มาที่ไม้ใหม่เลยจ้าเด้อ ไปเรื่อยๆเลย หมานบ่มานกะ เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ ที่เขามา เบิ่งยายก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยายแน่ นี่จ้าเด้อ กดติดตามกดหยังให้ยายแน่ อย่าได้กินแหวอยู่มือนี่ <laughs> ยายพายายมาชมบรรยากาศ ทุ่งนาได้ดิมันแห้งแล้งก็โพด หากินหาอยากไปตามภาษาไก่เอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่หาพี่น้องกะ บ่ได้เบิ่งขึ้นหอดยายแน่ยายก็ขึ้นหอดสุผู้ทุกคนเลยจ้า ถึงอยู่กรุงเทพถึงอยู่ในต่างประเทศยายขึ้นหอดมืดขอเป็นกำลังใจให้ยาย มื้อนี้ยายสิมาลำพึงลำพันเด้อ ห่อนก็ห่อนหาหยังก็ว่าท่านใดอยู่พี่น้อง มาที่ไม้ใหม่เขาหามูลโจ้หาจนมูลหมดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไปหมดหมานบ่น้อเท่าคุณเนาะ ยายยางไปบ่ทันเขา ล่ะพี่น้อง เขากลจนแป้นหมด มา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 บ่ได้ดอก ไปนั่งอยู่ในหนังเห็นบอกว่าหาแปะแป้นหมดนี่ มันหามันบ่พอเด้ คันพอแค่แน่เว้ย เออนี่ดอกหลัก มาหาเขียดมาบ่พอได้เขียดกะสิ ถ่ายดอกลักได้อจ้าเด้อ ดอกลักจ้า ลักนะ หมาตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อ อุ้ยขอยางลุกลบขึ้นไปแล้วว่าแต่สิไปเฮือนเนาะ <laughs> ว่าเอิ้น
หากบหาเขียดอยู่
มานมานกะจัน เออมานอีกแล้วเด้อจ้า ตัวหน่อยเนาะเมียมาหาคือบ่พอบัดยามเมียไปอยู่ในโพ่นคือพอ
อยู่น้ำโคนมันก็บ่พอเนาะ
โอ้ย อีไปหานอนถ่ายอยู่โพ่นนี่ลีแหละนี่ อุ้ยบ่พอพ่อโตเว้ย หาย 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 เออ เออ
นี่พี่น้อง
โอ้ยโตนี่ ได้สามโตกับพ่อปนละได้เท่านี่
อืม
แมนแมน ไอ้หมาน่ะนะ
เอาระวังเสียมซับโปรตีนเจ้าของ
เขาหนังปอกดงจะคอยเอิดเว้ย
โอ้ยกับพ่อเห็นเนาะพี่น้อง
อู้ยหมานหมาน อือ
นี่ตัวหนึ่ง ถือจนเมื่อยแขนเพื่อย่ายสิลุกเลย
ไปแล้วตาท่องสิไปเผา ตาท่องสิไปนั่งโฮมได้นั่น เราจะย่างไปเขาโฮมเรา หาบ่พอเรา โอ้ยตัวใหญ่คัก ยายหาหมองนี้กวดจะว่ากับบ่พอ นิดบ่พี่น้อง
ร้องเพลงมาหลายอีพอ ข่อย ดังเหินไปพักผ่อนหน่อย
ได้ยินบ่ เท้า พอแล้วนะ
มาให้แน่ที่เรา
เออ มานมาน เอา
ไล่แตก
ไป น้ำแตกด้วยนะ
บ่แม่นเหนียวแตกได้น้ำลาย้
อู น้ำลายแตก ว่าแต่น้ำแตก อู้ยัน
อย่าถีบอย่าถีบ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม อืม อย่าถีบอย่าถีบโอ้ พาคนลำ ตากแดดหน้าดำ เกียดอีกาค่ำไปอยู่บนไหนน้อนี่น้อ
มาเยอะขวนยายพัวหมานเขียดี
มาเด้อขวัญ โม
หมูตาโป้ตัวหนึ่งเด้อจ้าเด้อหาโจรว่าเป็นสมงหมานหมานมาแล้วจ้า ออกจากโฮมมาได้ตัวหนึ่งที่เท้า อืม
กาคมก็ได้เลยเนาะ
เออหมานเนาะ โอยตีบ่หมาน ไห้ โอ้ โอ้ ตัวซ้ำเขียดีหน้านี่
จำยัง จำยังก็เอาเลยเนาะพี่น้อง
นั่น ท่านบ่เจ้า
ถัดออกมาแป้นก้านนี่ระยานหัวจับ
นั่นเออตัวใหญ่
นี่พี่น้อง
ตัวกำลังพอปนเสียงอีหลีดห้อง บ่อีหลีดน้ำนะ
โอ้ย
แม่นบ่
แต่มันดุดลงนี่แหละแต่มันสิดุดลงทางใด
อืม โอ้ย
มันบ่ทันได้ไปหอดตก
โอ้ย จืด
โอ้ยเห็นดูกล้องผีเด้อ
เออเอา
แล้วมันดุดไปพุ่นบ่
เอาไผสิพอเอา
แต่มันติดลงนี่แหละ
วัดกันแล้วพี่น้องตาท้องไรเกียรติเข้ามานี่ละเอาผู้ใดสิหมานเอา
อืมเอา
ขาวตัวด้วยไหน
ผู้ใดผู้ใดได้
อืม
หายตัวป่ะ
ตัวนี้ผู้นั้นชนะหมู่
อืม
ได้หน่อยได้หลายบ่เกี่ยว
เพราะว่ามันลงพี่
ผู้ใดได้ชนะเลย
นั่น
บอกว่ามันดุดลงนี่
นั่นนั่น ไปยัง
ตาท้องชนะแล้ว
โอ้ย
หายตัวน่าเกลียด
มันจำกบนะนะ โอ้มันจำมูมีพวกมันสองคนมัน มันจำมูมีมันมันหมานแล้ว เห็นบ่ท่านมาเจย
ท่าน
นั่นตัวบักไงมาเลย
อุ้ยเขียดขาข้ามงามงามยายเหลือมาเบิง
นะ เจอดิข้าคำ
ไอ้ลำบาดดู
<laughs> พักอีตูอยู่บ้านหัวหน้า
นี่ เนาะ
อุ้ยพอยนั่งคำ
นี่ อืม
งามเนาะ
อืม
เหลือง
เรื่องอุยหุย
ป้านทอง
อืมพูดท้องเคลียร์อยู่พูด
<laughs> ไปเถาไปไปไปเฮือนปูดโหลดอยู่ ปูดโหลดปากกล้วยปูดบ่ยากไกลๆเลยพี่น้องเอ้ย เสือสิย่างห่อนราคา กิโลหนึ่ง เดี๋ยวพ่อปนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเขียดก็เดี๋ยวพ่อปนให้เจ้าเดี๋ยวอันนี้บ่
ได้หนูอยู่พี่น้อง
ได้หนูบ่โอ้เดี๋ยวหนูก็หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ ได้เดี๋ยวพ่อปนอยู่ กระสอบคลิปย่ายคลิปนี้ก็จะลืมเป็นกำลังใจให้ย่ายในเด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ย่ายโดยดีเสมอมา ถ้าย่ายผิดพลาดประการใดย่ายขออภัยเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนหมด ทุกคนเลย